ลูกปืนแคมตัวใหญ่ของเวฟร้อยสิบไอในรุ่นใหม่ดิจิตอลนะครับเบอร์อะไรนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ได้ทำคลิปไปนะครับลูกปืนมันหลวมมันคลอนมันแตกอย่างที่ทุกท่านได้ยินเสียงดังต่อไปนี้ อ่านี่ก็คือเสียงลูกปืนหลวมนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับลูกปืนถ้าเราจะไปซื้อมาไว้หรือเพื่อนช่างนะครับด้วยกันจะไปซื้อมาไว้มันเป็นลูกปืนเบอร์อะไรนะครับคำตอบอยู่ตรงนี้เลยนะครับคำตอบมันอยู่ตรงนี้นะอันนี้เราไปซื้อมานะครับก็จะได้เป็นลูกปืนเบอร์นี้เลยนะ อ่าลูกปืนเบอร์นี้นะครับทุกท่านหกเก้าศูนย์สี่ หกเก้าศูนย์สี่นะครับบอแมนใบหวยเด้อแต่ว่าเป็นเบอร์ลูกปืนนะครับเป็นเบอร์ลูกปืนเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับทุกท่านนะหกเก้าศูนย์สี่อันนี้นะครับวิธีการประกอบก็อ่าคงจะไม่เหนือบากกว่าแรงนะครับตีเข้าได้เลยนะครับทุกท่าน